ทำหยังพ่อสุกสวัสดีพี่น้องเพิ่นแหน่จะมาหยังลงในป่าในดงอันนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ หากินหาอยากเด้อมื้อนี้ ได้มีดยาวตัวโอ้ เอานะหวายเอาหวายพี่น้อง ไปออม หากินมื้อนี้หยุดงาน ฝนตกเช้านี้บ่ได้ไป หยุดทำมาหากินก่อนเด้อพี่น้องเด้อหวายบ่
พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่น่ะพ่อสุกเพิ่นพามาหา แนวกินแนวอยากในป่าในดงว่าซั่นเดี๋ยวจะไปรอบบ้านแล้วมื้อนี้รอบป่าแล้วมันรอบสวน
เฮ้ยบ่มี
ไปสวนที่เพิ่น ในสวนบนเพิ่นที่เคยไปทำงานหั่นแหละบ่อนพ่อสุกไปทำงานแหละพี่น้อง เพิ่นไว้หลายมื้อเลยอยากไปเนี่ยแต่บ่พักงานมื้อนี้ฝนตกตอนเช้าก็เลย ฝนตกลัดทางก็เลยบ่ได้ไปงานแม่นบ่พ่อสุก
หยุดมื้อนี้หยุดฝนตกลัดจนฮอด 8-9 โมง
อ๋อ นั่นเฉพาะว่าเพิ่นจะเลยพาพี่น้องมาเข้าดงคือเก่า
ไปเบิ่งแดด เบิ่งแดดโอ้โธ่
<laughs> บ่ได้ไปงานก็พาเข้าดงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ขาดสอง ตายกูขาด
โอ้ยตายตายพ่อสุกนี่จังโพด น่ะมีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเนาะพี่น้อง คงแน่บ่ได้เข้ามาโดนเลยเด้ก่อทางนี้เนาะ หลายเดือนแล้วบ่ได้มาบ่พ่อสุกทางนี้นะ
หลายเดือนแล้ว4-5 เดือนเด้อพี่น้องมัน
ได้อยู่ได้3-4ยอดนี่พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่บ่หลวงหลายแต่พอได้กินจ้า
เก็บไปเรื่อยๆวันละ4-5 ยอด2-3 ยอด
แม่นแม่น แม่ตุ่นก็ได้โอกาสหลังจากรอพ่อสุกตัดหวายแม่ตุ่นก็สิได้พาพี่น้องชมบรรยากาศนิดนึงเด้อจ้ะ เอาหลังจากบรรยากาศพ่อสุกเพิ่นพามาเข้าป่าแม่ตุ่นก็สิได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอันสวยงาม มื้อนี้ฝนตกลัดทางตอนเช้าไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าพากันป้าไปหาหวายมาอ้อมมาสองตายาย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องเดินชมบรรยากาศยามมื้อเช้าสายๆอยู่ป่าอยู่ดงอยู่สุหัวอยู่สวนพี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่อน้ำเพิ่นเก็บไว้ใช้เด้อพี่น้อง เพิ่นก็ดันขึ้นอ่างใหญ่ๆสูงๆพุ่นแหละ อันนั้นก็หัวโรงเรียนจ้ะพี่น้องจ้ะโรงเรียนของปูนจ้ะ บ่ใกล้บ่ไกลใกล้บ้านเฮาเองนี่ล่ะ ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องเอ้ย มือสั่นมือเสื้อกะขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ เอา สิพาพี่น้องเดินชมบรรยากาศอันงามๆ อยู่ป่าอยู่ดงในสวนนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจังไปเบิ่งพ่อสุกเพิ่นสิได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวรอสักครู่ค่ะ เอาบัดนี้มาดู ที่พ่อสุกรอคอยพ่อสุกเข้าป่าพี่น้องจ๋าดิ ได้ มาประมาณสองสี่หกเจ็ดยอดนี่กะเขาจะแกงก็ได้บ่อหนึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ยยอดมันหมกทางในมันจ้ะพี่น้องจ๋า เอา เดี๋ยวยังเพิ่นยังเข้าหาอีกอยู่แต่ว่าจะพูดถึงว่าเพิ่นหาในกอนี่นะได้ขนาดนี้จ้ะพี่น้องบละหายอดทกยอดก็เต็มเต็มกันแล้วมันบ่แม่นมันสิอันนั้นเลยเนาะ มันเป็นแบบ เป็นจุกเป็นจุกไว้นะพี่น้อง เราก็เลยไปหาแบบนั้นจ้ะ หลังจากนั้นฮะกะ มาเดินชมป่า ธรรมชาติไปเบิ่งกับ แม่ตุ่นเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันจ้าสวนกล้วยเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยสวนกล้วยน้ำว้าจ้าพี่น้องจ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง ภาคพี่ภาคนอกมีแต่บรรยากาศธรรมชาติ อันงามๆตอนสายๆที่ว่าเวลามาหา อันนั้น หวายซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อขอฝากคิดฮอดคิดถึง นำพี่น้องทุกท่านที่เคารพและอยู่ใกล้อยู่ไกลจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะจ้าสวัสดีค่ะ